สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมก็ได้นำพระวัดพลับนะครับ เป็นพิมพ์เสมาวันทา เอามาให้เพื่อนๆได้ชมแล้วก็ได้ศึกษากันนะครับ พระวัดพลับเป็นพระเครื่องเนื้อผง อีกกุหนึ่งนะครับ ที่กำลังมีชื่อเสียงเกรียงไกรมากอยู่ในขณะนี้ ที่ถูกต้องแล้วผู้สร้างพระวัดพลับก็คือหลวงตาจันทร์ พระภิกษุชาวมอญนะครับ ผู้เก่งกล้าในอาคม ซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับสมเด็จพระสังฆราชมาก ในขณะนั้น พระวัดพลับกำเนิดที่วัดราชสิทธาราม ธนบุรี เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2380 ก็สมัยร.3 พระทั้งหมดนะครับ ผู้สร้างได้บรรจุไว้ในพระเจดีย์ข้างพระอุโบสถ ต่อมาถึงพ.ศ. 2470 พระวัดพลับดังกล่าวนะครับ ก็ได้แตกกุออกมาอย่างมากมายเลยละครับจำนวนพิมพ์ก็มีตั้ง 8 พิมพ์นะครับ พิมพ์แรกเลยนะครับ เป็นพิมพ์ยืนถือดอกบัว พิมพ์ที่ 2 เป็นพิมพ์ตุ๊กตาทรงชลูด พิมพ์ที่ 3 เป็นพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ พิมพ์ที่ 4 เป็นพิมพ์สมาธิใหญ่และกลาง พิมพ์ที่ 5 พิมพ์เข่ากว้างใหญ่และเล็ก พิมพ์ที่ 6 พิมพ์พุงป่องใหญ่และเล็ก พิมพ์ที่ 7 เป็นพิมพ์ปิดตาใหญ่และเล็ก พิมพ์ที่ 8 เป็นพิมพ์สองหน้า พระวัดพลับเนี่ยนะครับ เป็นพระที่เชื่อได้ในทางด้านพุทธคุณเยี่ยมมากเลยนะครับ ทางด้านคงประพันชาตรี และยังดีทางแคล้วคลาดด้วยนะครับ พระวัดพลับนะครับ ก็เป็นพระเนื้อผงสีขาว เนื้อจะหนึกนุ่มนะครับ มีรอยแตกร้าวแบบไข่นกประหลอด บางองค์จะมีรอยลานของเนื้อพระ อันเกิดจากความร้อนนะครับ แต่ก็ไม่ถือเป็นเอกลักษณ์สำหรับทุกองค์นะครับ ยังพบที่ทำด้วยตะกั่วก็มีนะครับ แต่ขนาดจะเล็กและไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่นะครับ เท่าที่พอ พบจะมีมากมายหลายพิมพ์ทั้ง ประทับนั่งขัดสมาธิไสยญาติพระปิดตา หรือแบบสองหน้านะครับ โดยได้รับการขนานนาม ต่างๆกันไปตามพุทธลักษณะ ขององค์พระ อาทิ พิมพ์ที่ผมมาเนี่ยนะครับพิมพ์วันทาเสมา หรือพิมพ์ถือยืนถือดอกบัว นะครับ นับเป็นพิมพ์ที่ได้รับความนิยม สูงที่สุดเลยนะครับซึ่งอาจ เป็นเพราะจำนวนของพระมีน้อย และมีพุทธลักษณะที่ แปลกแตกต่าง ก็เป็นได้นะครับ ขนาดองค์พระกว้างประมาณ 1.8 ซม.สูงประมาณ 3.5 ซม.ลักษณะ พิมพ์ทรงยาว ลี นะครับ แบบเม็ดขนุน ด้านหลังนูนเล็กน้อยนะครับ หลังแบนก็มีบ้าง การพิจารณาพระวัดพลับ ให้ดูที่ผิวขององค์พระ พระที่บรรจุอยู่ในกุเจดีย์ กระรอกเผือกเป็นเวลานานนับ ร้อยกว่าปี ทำให้เกิดปฏิกิริยาอันเนื่อง มาจากความชื้นความร้อนและความเย็น องค์พระที่ปรากฏจะมีสีผิว ค่อนข้างขาว มีลักษณะเป็นคราบน้ำตกผลึก เป็นสีขาวและสีเหลืองอ่อนเจือปน ที่เรียกกันว่าฟองเต้าหู้ นะครับ บางองค์เกาะเป็นก้อนจนแลดูเหมือนมีเนื้องอก ขึ้นจากพื้นผิวขององค์พระเป็นเม็ดๆนะครับ แต่เมื่อขูด ออกผิวของพระ ก็จะเรียบเหมือนเดิมทุกประการนะครับก็ลักษณะคล้ายๆพระ เหมือนกันนะครับคล้ายกับพระอยู่ กุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบางขุนพรหมกุเจดีย์เล็กอะไรพวกนี้ก็จะมีลักษณะ คล้ายๆกันนะครับเป็นพระเนื้อผงที่บรรจุกุ ผิวจะ ไม่แตกต่างกันมากนะครับ ผมก็จะพยายามซูมนะครับให้เห็นผิวพรรณวรรณะความเป็นธรรมชาตินะครับ ดูแล้วคล้ายๆบางขุนพรหมเลยนะครับกรอบพระรุ่นนี้เป็นกรอบ ชุบเงินนะครับลงยาฝังเพชรนะครับอันนี้ด้านหลังราคาอยู่300 บาทนะครับ ถ้าเป็น ชุบเงินลงยาไม่ฝังเพชรก็200นะครับ แล้วก็เป็นชุบทองฝังเพชรนะครับอยู่ที่450นะครับ แล้วก็ถ้าเป็น ชุบทองฝังเพชรลงยาก็450เหมือนกันครับ กรอบทุกอันนะครับมีความสวยงามนะครับ ดูตาม number ได้นะครับ number ที่อยู่ด้านบน13 14 15เนี่ยครับผม16 17 18ดูตาม number นะครับสามารถ สั่งของได้นะครับ พวกนี้เราจัดส่ง ให้ได้นะครับกรอบมีหลายลวดลายนะครับ แล้วก็ ชุบค่อนข้างหนาแล้วก็ทนนะครับ ไม่ลอกนะครับ ปกติผมก็ใช้กรอบพวกนี้นะครับใส่อยู่นอกเสื้อนะครับ ใส่อยู่นอกเสื้อแขวนเดี่ยว นะครับก็ให้ความสวยงามนะครับ อันนี้ก็มีทั้งลงยาไม่ฝังเพชรก็มีนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนสนใจ ก็สั่งเข้ามาได้นะครับ โดยผมมีช่องทางการติดต่อ ทั้งโทรศัพท์และก็ ID Line จะสแกน QR Code ของ ID Line ก็ได้ครับ พอเราติดต่อทาง LINE ได้แล้วก็สามารถสั่ง ของได้ครับโดยบอก number ของกรอบนะครับ แล้วก็ โอนจ่ายธนาคารกสิกรโดยพิมพ์เลขที่บัญชีหรือสแกน QR Code ของบัญชีที่ผมส่งมาให้นี้ได้นะครับขอบคุณครับ
ครับ อันนี้ก็เป็นกล้อง2เลนส์นะครับ เลนส์ใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับจะเป็นเลนส์ 30x นะครับ ก็ใช้ส่องดูรายละเอียดของ องค์พระนะครับ แบบไม่เจาะลึกนะครับก็จะเห็นรายละเอียดขององค์พระทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นอะไรพวกนี้นะครับ ส่วนอันเล็กเนี่ยจะเป็น 60x นะครับซึ่งจะเป็นเลนส์ที่เจาะทะลุทะลวงนะครับ ถ้าคนที่ ดูพวกพระเนื้อผงพระสมเด็จอะไรพวกนี้นะครับก็จะใช้ตัวนี้ในการเจาะดูเนื้อนะครับ จะให้รายละเอียด ดูแคลไซต์ดูอะไรมันจะให้รายละเอียดได้ดีมากนะครับแล้วก็จะมีไฟ2ดวงนะครับเนี่ยครับทั้งซ้ายทั้งขวาเห็นไหมครับถ้าดู 60x ก็ปรับไปทางซ้ายนะครับดู 30x ก็ปรับมาทางขวานะครับ ส่วนอันนี้นะครับ ก็จะเป็นแม่เหล็กแรงสูงนะครับที่ใช้ในการตรวจดูนะครับ พระสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับว่ามีผงเหล็กไหลไพดำผสมอยู่หรือเปล่านะครับก็จะใช้แม่เหล็กแรงสูงอันนี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้อง 1000x นะครับที่ผมใช้อยู่นะครับใช้ดีมากครับตัวนี้ก็มีความเสถียรมากนะครับคือภาพ ไม่ เขาเรียกอะไรไม่โคลงเคงไปไม่โคลงเคงมานะครับเจาะลึกเห็น นะครับทำให้เราเห็นอะลาโกไนท์นะครับการก่อเกิดของ เนื้อปูนนะครับก็จะใช้ตัวนี้นะครับจะมีจอให้ดูนะครับ อันนี้เขาจะมีจอมาให้เลยนะครับ ก็จะสะดวกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้โทรศัพท์นะครับ แต่ถ้าเราใช้รุ่นนี้ 1000X นะครับก็จะ ใช้ USB ที่ต่อจากตัวกล้องเนี่ยนะครับเข้ากับโทรศัพท์นะครับ ในรุ่น Android นะครับก็เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะครับ การใช้น้ำยาทดสอบแคลไซต์นะครับ ให้หยดน้ำยานะครับเพียง1หยดเล็กๆเท่านั้นนะครับ สังเกตการเกิดฟองนะครับ อย่างที่1เลยนะครับไม่มีฟองแสดงว่าพระไม่ได้ทำจาก ปูนเปลือกหอยนะครับอาจจะทำมาจากเรซินนะครับ2นะครับฟองเล็กเกาะติดอยู่ที่ผิวพระไม่ขยับไม่ขยื่นเลยนะครับจะเป็นพระใหม่นะครับ 3ฟองเล็กลอยขึ้นเร็วเป็นพระที่อายุอยู่ในหลัก10ปีนะครับไม่ทันยุคสมเด็จโตนะครับ 4ฟองเล็กและฟองใหญ่สลับกันลอยขึ้นนะครับเป็นพระที่มีอายุ อาจเป็นพระที่อยู่ในยุคปลายหรือยุคกลางที่ทันสมเด็จโตครับ 5ฟองใหญ่ลอยขึ้นนะครับและอยู่ในหยดน้ำได้นานนะครับเป็นพระเก่ามีอายุนะครับเป็นพระยุคต้นที่สมเด็จโตสร้างแน่นอนขอบคุณครับ
ถ้าเพื่อนๆชมแล้วถูกใจก็กดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ จะมี3ข้อให้เลือกเราก็เลือกคำว่าทั้งหมดนะครับ แล้วกระดิ่งจะคอยเตือนเวลามีคลิปใหม่ออกมานะครับ แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมด้วยนะครับ